เรายังเดินทางกันต่อนะครับจากหลวงพระบางนะครับ สถานีถัดไปของเราก็คือเมืองวังเวียงนะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรให้เราติดตามกันบ้าง ไปรับชมกันครับ
อ่ะมีโอกาสผ่านมาแวะใช้บริการพี่เขาหน่อยนะครับห้าหกหกเก้าชื่อพี่อะไรนะ
ปุ่นปุ่น
พี่ปุณอ่ามีโอกาสแวะมาใช้บริการกันครับบริการดีมาก
ได้ได้ขอบคุณนะคะ ขอบใจหลาย คนยังไม่ครบเลย
อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟหลวงพระบางนะครับ กำลังจะ เดินทางไปต่อกันที่วังเวียง เรามาถึงค่อนข้างเร็วนะฮะรถไฟเราออกประมาณ สิบเอ็ดโมงยี่สิบ นะครับ เรามาถึงนี่ตั้งแต่ยังไม่ สิบโมงครับก็เลย รอไปก่อนตอนนี้นะครับก็เดินเล่นรอบๆดู สถานีบ้านเขาก็ใหญ่โตดีครับ คนก็เริ่ม ทยอยทยอยกันมา ก็ค่าตั๋วจากหลวงพระบางไปวังเวียงก็ประมาณ ตีเป็นเงินไทยประมาณสามร้อยนะครับสองร้อยเก้าสิบกว่าบาทตีเป็นว่าเป็นเป็นสามร้อยแล้วกันนะครับ น่าจะใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยว ดูเวลาของจริงกันอีกทีหนึ่งว่าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ ชอบด้านบนนี้ยังดู ดูสวยดูอลังการดี มีอะไรทำ มาเร็วไปหน่อยจริงน่าจะตื่นสายแนะนำ ไม่ต้องรีบมาหรอกเสียเวลา
ไม่ใช่เสีย
ใกล้เวลาแล้วครับเดี๋ยวมา ต่อคิวเพื่อ ขึ้นรถไฟกัน เตรียม พาสปอร์ตนะครับแล้วก็ตั๋วรถออนไลน์เราสแกนผ่านมือถือไว้นะครับ ตั๋วเรานะครับจะเป็นตู้สิบห้าแล้วก็ที่นั่ง สิบสาม ดี หรือเปล่านะครับที่ป้ายของเราจะเป็นรถไฟขบวนสี่แปดห้านะครับ เดินทางไป วังเวียง ก็เวลาเช็คอินนะครับ สิบเอ็ดหนึ่งหก แต่ว่ารถไฟออก สิบเอ็ดสี่หนึ่ง เดี๋ยวตอนที่ขึ้นจากเวียงจันทร์มาหลวงพระบางก็เห็นมีนะครับบางคน ขึ้นผิดตู้ครับตอนขึ้นไปแล้วเจ้าหน้าที่เขาจะมาตรวจ ตั๋วของเรานะครับเขาก็บอกว่า ผิดตู้แล้วเนอะบ่แม่นตู้นี่ พูดแบบนี้ประมาณนี้ครับ <laughs> อ๋อนักท่องเที่ยวชาวจีนก็ลุกกันสี่ห้าคนย้ายตู้ไปนะครับ ผิดตู้ งั้นก่อนขึ้นก็เล็งให้ดีนะครับ ในบัตรมันมาบอกอยู่ว่าตู้ไหนครับแล้วก็ที่นั่งอะไร อ่ะตามเจ้าหน้าที่ครับมันจะมีหมายเลข ติดอยู่ตามเสานะครับว่า ของเราอยู่ตู้ไหนครับตู้สิบห้าก็นู้นเลยครับของเราน่าจะอยู่ท้ายๆนู่นเลย นี่ของเรา โอ้อย่างเท่ฮะกรุ๊ปนี้ไม่มีใครเลยเราอยู่เกือบหัวขบวนเลยนะครับ <laughs> ของเราไม่มีใครเลยนะตรงนี้เราอยู่หัวสุดเลยตอนนี้ ตู้สุดท้ายคือตู้สิบหกนะครับ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสามสิบเอ็ดนาทีนะครับเห็นหลังคากระจกรถ แวบๆแวบๆมาน่าจะใช่เข้ามาเอาใช่ฮะเข้ามาแล้วครับใกล้ใกล้เข้ามาแล้ว มาแล้วปูนปูนจอดตรงนู้นอ่ะ ก็ยังไม่หยุดนะหัวเข้าหัวรถน่าจะหยุดตรงนู้นเลยครับสุดชานชาลา ใช่จริงๆฮะ
站台与车厢的间隙。 Ladies and gentlemen, the door is about to close. Please do not approach the door.
ออกตรงเวลาเป๊ะเลยครับ สิบเอ็ดสี่หนึ่ง เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับขออนุญาตตัดไปถึงสถานีวังเวียงเลยแล้วกันนะครับ
บรรดาท่านหญิงและท่านชาย พวกเราใกล้จะถึงสถานีวังเวียง สำหรับผู้โดยสารที่จะลงรถ กรุณามายืนรอท่าอยู่เบื้องทางออกที่อยู่ทางหน้าของตู้รถไฟ
อ่ะถึงแล้วนะครับตอนนี้ สิบสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที ก็ชั่วโมงนี้นี่ ปี๊ดปี๊ดปี๊ดอ่ะไปได้ ชุบ นี่เป็นช่วงรอยต่อระหว่าง หัวรถนะครับ บายบายไปแล้วนะครับ จุด จุดทางออกนะครับคนก็จะมา ออกกันอยู่ตรงนี้เยอะหน่อย ผมไม่แน่ใจว่าตอน ออกไปเนี่ยเขาตรวจตั๋วอีกรอบนึงหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนที่ออกจากรอบที่แล้วเห็นบางคนก็ตรวจบางคนก็ไม่ตรวจนะครับ ของผมเขาก็ไม่ได้ตรวจนะก็เดินออกไปได้เลยแต่บางคนก็เห็นเขาโชว์ตั๋วไม่รู้เหมือนกันว่า ตกลงต้องตรวจหรือไม่ตรวจ เดี๋ยวรอดู ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะว่าเขาจะตรวจหรือเปล่านะครับ ลงมาตรวจนะครับ แต่ตอนที่ผมออกจากหลวงพระบางไม่เห็นเขาตรวจนะครับแต่ทำไมออกจาก วังเวียงถึงตรวจ เหมือนเดิมนะครับสภาพจอแจจอกแจกจอแจหน่อย ก็เดี๋ยวเรา เหมารถไว้นะครับเดี๋ยวรอรถมารับ อู้ภูเขาสวยนะครับ พร้อมแล้วนะครับรถมาแล้วตอนนี้
ค่ะค่ะ
ค่ารถหนึ่งพันนะครับคันนี้ ไปไหนก่อนครับ
กินข้าวค่ะ
ข้าวก่อนแล้วก็
สบายคาเฟ่
ค่อยไปที่พักใช่ไหม
ใช่ค่ะพาคุณคุณตากับคุณยายไปพักผ่อนก่อน
พา
เดี๋ยวเราไปลุยสองคน
ตาคุณยายเราก็ ของไปเก็บแล้วก็ไปซิปไลน์ก่อน
สู้
ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวแวะกินข้าวกันก่อนครับ หิวหิวซอกแล้วครับตอนนี้ โอ้วิวสวยครับ มาลาวแล้วครับกินตำหมูยอนะครับกินตำหลวงพระบาง
ๆร้อนไหม
กิน
ให้เป็นถ้วยเหรอ
เบียร์ลาวนะครับ
อืม
นี่แอบหน่อยไม่ค่อยดีออกสื่อ
โอ้ยน่ากินมากเลยตำหมูพะบางอ้าวรีวิวอยู่ลืม
ตำหลวงพระบางกินเลยครับกินเลยไม่เป็นไร
ไม่ทันแล้ว
แต่รู้สึกเส้นอันนี้จะ
เหมือนแต่ตำไทย
เล็ก เล็กเล็กกว่าเมื่อวานนะเมื่อวานเขาเส้นหนา
เห็นปลาร้าไหมอ้วน
ๆมามาประเทศลาวนะครับแต่แม่บอกว่าขอส้มตำที่ไม่ใส่ปลาร้านะครับป่ามพามไปหาตรงไหนมาเนี่ย
อืม อืม
เป็นไง อือหืออือหือนี่เป็นไง
เป็นไง
ดีไหม โอ้วิวภูเขาข้างหลังสวยครับใช้ได้
มาแล้ว
นี่ครับมาประเทศลาวต้องกินนี่ครับ ข้าวไข่เจียวหมูสับนะอยากกินไม่รู้เป็นไร
อืม
เจียวพริกน้ำปลาครับมาลาวทั้งทีกินแบบนี้แหละ กินทำไมใช่ไหมอ่ะขออนุญาตกินข้าวก่อนแล้วกันครับ ห้าแสน ห้าหมื่นหนึ่งพันกีบ ไปที่พัก เราจะเปลี่ยน ผงเสื้อผ้าแล้วมาล้างตาก่อนแล้วก็ไปเล่นซิปไลน์กัน อ่าของเก็บที่พักเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไป ซิปไลน์กัน ออกจากซิปไลน์ก็เดี๋ยวให้ว่ากันนะครับว่าจะไป ปล่อยบอลลูนหรือเปล่าถ้ามีเวลาอาจจะไปนะ นี่โชเฟอร์ซิ่งเต็มที่เลยครับตอนนี้เพราะว่าตอนนี้มัน บ่ายสองยี่สิบห้าแล้วนะครับถึงแล้วนะครับ ซิปไลน์สะพานฟ้า อ่ะเดี๋ยวติดต่อ
คนละสามแสนใช่ไหม หนึ่งสองสาม
ไปได้ตั๋วแล้วนะครับได้ปี้แล้ว ลงไปเลี้ยวซ้ายนะครับพี่ ลงไปเลี้ยวซ้ายอ่ะไปลุย
ก็ยืนยืนตรงนี้มาถ่ายให้เร็ว
ก็ก่อนมาไม่ได้ฟิตร่างกายอะไรเท่าไหร่เลย หยุดออกกำลังกายไปประมาณ สองอาทิตย์โอ้อันนี้ดูตัวอย่างดูตัวอย่างไปแล้วตัวอย่างตัวอย่าง
ว้าว
โอ้โห
ตื่นเต้น
โอ้คนเยอะอยู่นะครับ จุดปล่อยตัวครับ ตรงนี้น่าจะเป็นด่านสุดท้ายครับด่านซูเปอร์แมนนะผมจำไม่ผิด ก็เราเริ่มเล่นเราเริ่มเข้ามาตอนบ่ายสองสี่สิบนะครับ ก็เดี๋ยวดูว่า ถึงสุดท้ายเลยจะ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวรอเข้าคิวตรงนี้นะครับ Show ticket show ticket here for zip line อะไรนะมีเขียนว่าอะไรนะจุดจิ้มจุ่มหรืออะไรนะ <laughs> จุดอะไร
ขึ้นลง
จุดขึ้นลงเหรอจุดจิ้มจุ่ม ไม่ใช่เดี๋ยว จัดองค์ทรงเครื่องก่อนนะครับ กลายเป็นวิศวกรคุมงานนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปเราจะไปคุมงานกันด้านบนนะครับตอนนี้เราขึ้นไปตรวจงานหน่อยโฟร์แมน ครับในฐานะเจ้าในฐานะเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยนะครับต้องถามก่อน มันบอกว่าลืมฉี่
พี่ไปก่อนไหม ให้หนูไปก่อนเหรอ
ใช่ ของนิชานันแล้วนะครับตอนนี้ นิชานันร้องดังๆเลยหนึ่งสองไปสบายดี ตาเราแล้วนะครับ โอเคไปยูฮูสบายดี ไป เป็นไงบ้างครับทุกคนยูฮู หมุนผิดด้านนะครับตอนนี้ โอ้โห ไงอ้วนเสียวไหมอ้วน ฮะ พอได้เสียวใช่ไหม อุ้ยเสียดายเมื่อกี้นี้มันหมุนไปผิดทางครับ อาจจะหันกล้องไป ทางที่มัน ทางที่มันเข้าฐานนะ มันบังคับไม่ได้ครับไม่กล้ามือมันจับข้างบน อ้าวไกลเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเก็บแรงไว้ขึ้น ผาหนามไซด้วยนะครับ วันนี้ซ้อม
โหทันไหมเนี่ย
พรุ่งนี้เอาจริง
หนูจะไหวไหมวะพรุ่งนี้
<laughs> ใกล้ละใกล้ละนิดเดียว หายใจลึก ใจลึก โอ้ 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 ขอไปก่อนแล้วกัน ก็วิวสวยนะข้างบน อ้าว ขึ้นมาแค่นี้นั่งหอบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพักรอน้องนิดนึง น้องสายกินนะน้องไม่ใช่สายออกกำลังกาย ถ้าท้าแข่งกินนี่ไปทุกที่นะครับ เราเล่นเราเล่นหยอกหยอก อ้าว นั่งอีกแล้วนะครับ safety committee ของเรานั่งอีกแล้วครับ สงสัยจะตรวจไม่ครบทุกด่านดูแล้วสภาพนี้ ด่านที่สองนะครับอันนี้ ไป ไปแล้วน้องวิชานันท์ของเรานะครับ โอ้ยสลิงเป็นท้องช้างเลยนะครับไปถึงตรงกลาง ไปบ้างครับอันนี้ หนึ่งสองสามวู้ฮู้สบายดี เห็นแล้ว เห็นแล้วด้วยทำไมมันไหลช้าลงช้าลง อ่า หวาดเสียวดีนะครับอันนี้
อ๋อจับ จับนี้ก็ได้นะ แล้วก็จับนี้ใช่ไหมคะจับนี้ได้ใช่ไหมคะ
ไปยูฮู ไป ไปสบายดี ยูฮู ชวบ ด่านที่สามแล้วอันนี้เป็นด่านที่สี่แล้วนะครับ เหนื่อยไหม ฮะ
เหนื่อยตั้งแต่ตรงนู้นยังไม่หายเลยเนี่ย
เอาพักก่อน เอาด่านที่สี่สู้ๆ ไป สามสี่สบายดี เฮ้ยชุบ เกือบ เกือบหล่อเกือบหล่อ
อีกสี่ด่านครับ
ฮะมีกี่ด่านทั้งหมด แปดด่าน เหลืออีกสี่ เพิ่งได้ครึ่งทางอ้าวเข้าใจว่ามีแค่ห้าด่านตกลงว่ามีแปดนะครับ <laughs> พี่เข้าใจว่ามีแค่ห้าด่านไง อันนี้ด่านที่ห้านะครับทุกคน ดูข้างล่างหน่อยทุกคนสูงเหมือนกันนะ มีโอกาสได้มาเที่ยววังเวียงก็เรียนเชิญนะครับกิจกรรม ท้าทายแบบนี้ สาย adventure เรียนเชิญ แต่สภาพร่างกายก็ต้อง แข็งแรงพอสมควรนะ อย่าจับสลิงอย่าจับสลิงมือ เดี๋ยวมันเคยมืออย่าจับตัวเองไว้เออ ยืดขาออกไปหงายหัวไป โอ้โหนี่ชานันไม่ร้องสบายดีมั้งเลยอ่ะ ไป โอ้โห
จับเชือกไว้จับเชือก
โอ้ตรงนี้มีถ้ำด้วยนะครับ ไม่รู้ถ้ำอะไร อ่ะอันนี้ด่านที่หกนะครับนั่งลง นั่งลงเอนหลังยืดขาไป ด่านที่หกนะครับ ไปยูฮู สวยไหมครับทุกคน ยูฮู ยูฮู ว้าวได้แล้วครับ ได้ภาพที่เราต้องการแล้วภาพนี้แหละ ยูฮู อึ๊บ เริ่มคล่อง <laughs> เริ่มคล่องนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ด่านซูเปอร์แมนแล้วครับอันนี้ อันนี้คือต้องเกี่ยวหลังนะครับ หกแล้วไหมก็เหลืออีกเจ็ดแปดเก้าอีกสามด่าน อ้าวซูเปอร์แมนไปแล้ว อ่ะหายชานานแล้วนะครับ สู้ๆเขาอ้วน อ่า พุ่งไปเลยพุ่งเอาแขนออกไปเลยแขนออกไปโอ้โหนั่นแหละโอ้ ตัวอะไรนี่ <laughs> ยูฮู ด่านซูเปอร์แมนนะครับด่านนี้ยูฮู ว้าวซูเปอร์แมนหรือเปล่าไม่รู้ ย่า โอ้อย่างแรงอะ <laughs> อย่างแรงด่านนี้ ด่านสุดท้าย วู้ฮู้ซุปเปอร์แมนอีกแล้วยูฮู อันนี้สุดท้ายแล้วนะครับ เห็นแล้วขอบใจหลายรอดปลอดภัย อ่ะก็ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ เอาเรื่องเหมือนกัน ดูเวลาตอนนี้ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที เราจะไปต่อกันที่ จุดปล่อยบอลลูนไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าน่าจะทันนะครับ สี่โมงครึ่ง มีเวลาเดินทางไปพอดี ขอบคุณครับขอบใจหลาย อ่าหมวก <laughs> จะเอาหมวกเข้าไปด้วยเท่านั้นนะครับหมวกโฟร์แมนเนี่ย อ่ะล็อกเกอร์เก็บของครับมีจุดเก็บของให้เราด้วย ไปห้องน้ำก่อนนะครับ
ล้างคอน้ำลายค่ะ
ผมจำเวลาที่เราสตาร์ทไม่ได้นะว่าเราสตาร์ทกันกี่โมง
น่าจะบ่ายสองครึ่ง
น่าจะประมาณบ่ายสองครึ่งก็ชั่วโมงหนึ่งถ้างั้น
มาจากกรุงเทพแต่จริงๆเป็นคนสงขลา
อ๋อ มาจากหาดใหญ่ค่ะ
อ้าวมาจากหาดใหญ่โอ้เจอคนหาดใหญ่ที่ประเทศลาวนะครับตอนนี้ เจอคนหาดใหญ่ที่ประเทศลาวนะครับทักทายกันหน่อย อ่ะของซิปไลน์ก็ประมาณนี้นะครับ ได้เวลากลับนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนฟังเสียงอะไรบางอย่าง
อืม
อือหือ
ชื่นใจมาก
ฟังเสียงฟังเสียงเมื่อกี้นี้ อือหือ
ถ่ายรูปให้ทีละ
เห็นเจี๊ยบเลย
ถ่ายไหม มาถ่ายให้
เดี๋ยวไปต่อนะครับ อ่ะถึงแล้วนะครับ จุดปล่อยบอลลูนครับ
บายดี วันนี้จะพามาดูบอลลูนกันนะคะ สวยมาก คนรอขึ้นก็เยอะ วิวโดยรอบนะคะ สวยงาม ตามแบบฉบับ วังเวียง โอ้กำลังโตแล้วดูสามลูกไหม
โตแล้ว
ว้าว ไปแล้วไปแล้ว มีลำหนึ่งขึ้นไปแล้วค่ะ ลูก โอ้ไปแล้วจ้า
สวยครับ ด้านหลังก็จะเป็นวิวภูเขา หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ อันนี้ลูกที่หกกำลัง เตรียมขึ้นอยู่ ไปครับ เดี๋ยว กลับเขาที่พักก่อน ก็หาอะไรกินแล้วก็อาจจะเช่า มอเตอร์ไซค์หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ดูก่อน สวยไหม
สวยมากเลยค่ะ ยังสวย
ไป เดี๋ยวกลับเขาที่พักอาบน้ำอาบท่าค่อยว่ากันครับเอาไงต่อ อ่ะที่พักของเราคืนนี้นะครับ
เชิญค่ะ
วังเวียง
ที่วังเวียงค่ะ
ที่พักราคาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทโอ้โหได้สองเตียงเลยครับมี
จริงเหรอ
มีเตียงนี้ด้วย
คือเลิศ
ทีวีกาน้ำร้อน ตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้าแบบระบายอากาศนะครับเปิดโล่ง อ่ะมาดูมุมนี้บ้าง ปึ๊บอยากเอากระเป๋าลงก่อนครับ มุมนี้เป็นไงบ้าง อ๋อข้างนอกมีระเบียงนะครับเอาออกไปดูข้างนอกกันหน่อย โอ้สวยอยู่นะครับ โอ้ตอนเช้าน่าจะฟินนะผมว่าตอนเช้าน่าจะอากาศดี สวยอยู่ครับอ๋อมีระเบียงส่วนกลางให้เราไปถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นวิวภูเขาแบบนี้เลยเนาะ ชื่อที่พักคือไซมอนเนาะ
วิริเวอร์รีวิว
มีตู้เย็นครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูห้องน้ำบ้างนะครับเป็นยังไง ห้องเป็นคีย์การ์ดแบบนี้นะครับ อ่ะอันนี้ห้องน้ำ น้ำก็ดู ดูสะอาดดีนะครับ มีถังขยะนะครับโถชักโครกก็ดูดีนะ ก็มี น้ำร้อนน้ำเย็นให้เลือกนะครับ สบู่แชมพู เนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่ผมปรารถนามากเลยบางทีโรงแรมที่พักในไทย ไม่มีที่แขวนผ้าเช็ดตัวให้กูโคตรงง
อ๋อ
<laughs> ไปหลายๆที่ผมเจอประจำเลยอะ ไม่มีที่แขวนผ้าเช็ดตัวไม่มีที่แขวนผ้าให้อันนี้มีเยี่ยมมากเลย สวยครับห้องน้ำใช้ได้ อ่ะรีวิวข้าวของเครื่องใช้ที่เอามาครั้งนี้หน่อยนะครับ ก็พกมาประมาณนี้นะครับแบกใส่กระเป๋าใบนี้มาใบเดียวเลยนะครับอันนี้ก็จะมี โดรนอีกตัวนึงนะครับ เอาไว้เก็บภาพมุมสูงสวยๆอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว เก็บภาพบรรยากาศข้างล่างกันดีกว่านะครับ ชอบวิวบรรยากาศข้างล่างมากเลย อย่างสวย เสียอย่างเดียวนะครับไม่มีลิฟต์นะครับผู้สูงอายุก็ พิจารณา ห้องที่เราได้แบบชั้นสองก็ไม่ได้สูงมากนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับผมอยู่แล้ว โอ้สวยนะครับ มี ชาวแก๊งโดน <laughs> ชาวแก๊ง เพียบเลยนะฮะ อ่ะเราค่อยว่ากันหา หาที่นั่งก่อนแล้วกันฮะ มุมไหนดีเนาะ อ่ะแถวนี้แล้วกัน ให้ชมภาพ บรรยากาศ ยามเย็นนะครับ สวยใช้ได้เลยครับที่พัก นั่งชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ อย่างสวยครับตรงนี้ สวยจริงครับตรงนี้มีสระว่ายน้ำด้วย อ่ะนี่ก็เป็นตึกนะครับที่เรา เป็นโรงแรมที่เราพักอยู่นี้โรงแรมไซมอนครับ ผมชอบมุมนี้มากเลย สวยครับ มีโอกาสมาวังเวียงก็แนะนำนะครับโรงแรมนี้ใช้ได้
คลิปที่วังเวียงของเรายังไม่จบนะครับ แต่ว่าผมขออนุญาตเก็บความสนุกความตื่นเต้นบางส่วนไว้ที่คลิปหน้ากันแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดความสนุกของคลิปถัดไป เจอกันใหม่คลิปหน้าที่ผาหนามไซครับ